เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ผมนายนิรันดร์ ด่านนอก ขอนำเสนอการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2567 ข้อมูลทั่วไปนะครับ ชื่อผู้รับการประเมิน นายนิรันดร์ ด่านนอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านจระเข้มาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 2 ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั่วโมงการสอน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาการสร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบความรู้ด้วยตนเอง 1.3 ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ตามแนวทาง Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E Inquiry Cycle และนำดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Padlet WordWall Bamboozle Flippity Plickers มาเป็นเครื่องมือสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ใบงาน ใบงานออนไลน์ Live Worksheet แบบทดสอบ แบบฝึกหัดออนไลน์ผ่าน Google Form ชุดกิจกรรม ชุดการทดลอง เกมส่งเสริมการเรียนรู้ เช่น Flippity Kahoot WordWall Plickers Padlet และนำเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้มาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ได้แก่ เพจห้องเรียนวิทยาศาสตร์ by ครูป่าน ช่อง YouTube ครูป่าน และสื่อโปรเจกต์ 14 สสวท 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย ประกอบด้วยแบบทดสอบ แบบประเมิน แบบสังเกต และการประเมินสภาพจริง พัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลโดยใช้เทคโนโลยี ได้แก่ แบบทดสอบ แบบฝึกหัดผ่าน Google Form ใบงานออนไลน์ Live Worksheet การตรวจข้อสอบโดยใช้แอปพลิเคชัน SipGrade 1.6 ด้านการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขหรือพัฒนาการเรียนรู้ นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของการวิจัยในชั้นเรียน เป็นแบบอย่างให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้และเผยแพร่ในเพจห้องเรียนวิทยาศาสตร์ by ครูป่าน มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้สะอาด สวยงามและปลอดภัย สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ในชั้นเรียนมีการนำสื่อ นวัตกรรม เกม มาใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในชั้นเรียน ห้องเรียนมีแสง สว่างเพียงพอ มีพัดลมและหน้าต่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก มีมุมต่างๆ ในห้องเรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรม และจริยธรรมในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษา ในรูปแบบของการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และการวิเคราะห์ผู้เรียนผ่านการประเมิน SDQ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จะทำข้อมูลสารสนเทศดำเนินงานตาม ระบบงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านทุนการศึกษา และด้านอื่นๆ ตามที่สถานศึกษามอบหมาย รายงานผลการเยี่ยมบ้านนักเรียน นำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลกรอกเข้าสู่ระบบ CCT ระบบคัดกรองนักเรียนยากจน จนส่งผลให้นักเรียนได้รับทุนปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนยากจน และทุนปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนยากจนพิเศษ การประเมิน SDQ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา มีการปฏิบัติงานทางราชการทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้ มีความรู้ความสามารถทักษะ เช่น การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และการนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC กลุ่มครูมัธยมศึกษาตอนต้น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ออนไลน์ในเพจห้องเรียนวิทยาศาสตร์ by ครูป่าน 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่าน หรือพิซซ่า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ในส่วนที่ 2 นะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนของผู้เรียน เสนอใน เรื่องการพัฒนาผู้เรียนที่มีมโนมติทางวิทยาศาสตร์ที่คลาดเคลื่อน เรื่องระบบหายใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตามแนวทาง Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E Inquiry Cycle บูรณาการกิจกรรม STEM และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาจากผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET และจากกระบวนการ PLC พบว่าสาระมาตรฐานการเรียนรู้ที่โรงเรียนควรเร่งพัฒนา คือสาระที่ 1 มาตรฐานว 1.2 และหนึ่งในเนื้อหาที่นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำคือเรื่องระบบหายใจ ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานในประเด็นท้าทาย โดยการศึกษาค้นคว้าและหาวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยแก้ไข มโนมติทางวิทยาศาสตร์ที่คลาดเคลื่อนของนักเรียน เรื่องระบบหายใจ เพื่อพัฒนามโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ พื้นฐานเรื่องระบบหายใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำโครงสร้างของหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ แล้วนำมาสร้างแบบวัดมโนมติทางวิทยาศาสตร์ แล้วให้ครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ช่วยตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นศึกษามโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน โดยให้นักเรียนทำแบบวัดมโนมติ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน แล้วจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E Inquiry Cycle บูรณาการกิจกรรม STEM และนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนทำแบบวัดมโนมติทางวิทยาศาสตร์หลังเรียน แล้วสรุปผลแปลผล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 2 ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 38 คน ได้รับการพัฒนามโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีคะแนนทดสอบผ่านเกณฑ์75%ของคะแนนเต็มคิดเป็น75%ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีความรู้ความเข้าใจ มโนมติทางวิทยาศาสตร์ เรื่องระบบหายใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ 4. สรุปผลการดำเนินงาน ผลคะแนนจากการทำแบบวัดมโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องระบบหายใจ ก่อนเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จากการทำแบบวัดมโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ เรื่องระบบหายใจ ก่อนเรียนพบว่าไม่มีนักเรียนที่มีคะแนนผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้75%คือได้คะแนนตั้งแต่ 15 ขึ้นไป จากคะแนนเต็ม 20 คะแนน แต่หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว พบว่าจากการทำแบบวัดมโนมติทางวิทยาศาสตร์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง ระบบหายใจหลังเรียน พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้ร้อยละ 75 คือได้คะแนนตั้งแต่ 15 คะแนนขึ้นไป จากคะแนนเต็ม 20 คะแนน มีนักเรียนจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 76.32 จากนักเรียนทั้งหมด 38 คน และจำนวนนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 23.68 ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5E Inquiry Cycle บูรณาการ STEM และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้นั้น สามารถพัฒนามโนมติทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนได้สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ